Sandy Stuvik ในวัย 19 ปี ซึ่งมีประสบการณ์ในการขับมา 15 ปี เป็นคนไทยคนแรกนะคะที่สามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันฟอร์มูล่า 3 ได้สำเร็จค่ะ แม้ว่าจะยังแข่งขันไม่ครบ 8 สนามก็ตาม โดยเขาเชื่อมั่นในฝีมือนะคะว่าจะสามารถทำให้เขามีโอกาสถูกเลือกเข้าสู่ทีมในระดับ GP2 ได้หลังจบฤดูกาลนี้ ติดตามในข่าวกีฬาค่ะ
การแข่งขันรถฟอร์มูล่า 3 ในฤดูกาลนี้ยังเหลือการแข่งขันในสนามที่ 8 ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายที่สเปน แต่แซนดี้คว้าแชมป์ฤดูกาลนี้แน่นอนแล้ว หลังการแข่งขันในสนามมอนซาเซอร์กิตในอิตาลี ซึ่งแซนดี้มีคะแนนสะสม 293 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 อาตูขาดถึง 77 คะแนน นอกจากนั้นฤดูกาลนี้แซนดี้ยังคว้าดับเบิลแชมป์ทั้ง race ที่ 1 และ 2 ได้ถึง 2 สนาม หลังการแข่งขันสนามสุดท้ายที่สเปน ในวันที่ 1-2 พฤศจิกายนนี้ แซนดี้จะเริ่มฝึกซ้อมกับทีมระดับ GP2 ซึ่งเป็นเพียงการเซ็นสัญญาระยะสั้น เพื่อการฝึกซ้อมเท่านั้น แต่การก้าวสู่เป็นนักขับของทีมขึ้นอยู่กับปัจจัยงบประมาณ และข้อเสนอที่ต้องมีการเจรจากันต่อไปในอนาคตครับ